รังก็ไม่พื้อครับผม ถือว่า ถือว่าใหญ่ครับผม อืม สวัสดีตอนเย็นอีกคนครับผม ของอีก วันใหม่ครับ เอ่อเมื่อวานนี้ เดี๋ยวมีผึ้งเขา กำลังมาสำรวจครับผม ถึงหลังนี้ปรากฏว่า ไม่โยกับเมื่อวานครับผม นวัด ลังไม่ ไม่สวยครับ ผึ้งก็เลย ไม่ข่าวโยครับผม แต่ว่ามาข่าวโยลังนี้ครับผม แล้วก็ว่านี่ผม มาเปิดดูช่วง ช่วงบ่ายครับประมาณสามบ่ายสามโมงประมาณสามโมงครึ่งครับผม ไม่ไม่มีข่าวโยที่ แต่พอมามาวันนี้ครับ ข่าวโยเลยครับผม ไม่รู้ว่า มาแอบข่าวช่วงไหนครับผม มีตัวบินหมาก ผมว่า รักไม่ก็ไม่ปือครับผม นี่เขาเขาตั้งด้านนี้กันครับ แบบนี้ว่าครับผม เปิดดูว่าว่า ว่ารังขนาดไหนได้ครับผม ถึงรังเนี่ยผมทำแบบ เปิดข้างครับผม โอ้ด้านนี้ก็เข้ากัน โอ้เข้าช่วงนี้กัน อืม มีรูแง่มอยู่ฮิตนะครับผม ตกตาปูไม่ไม่สนิทครับ ถึงมีผึ้งข้าวนี่ครับผมคือผมจะ ใช้แบบ ปันผับคางแบบนี้ครับผม แล้วก็ไปเปิดด้านนู้นครับ ถึงเราทำนี่ คือถ้า ผึ้งข้าวด้านนู้นครับผม ถึงเรามาเปิดด้านนี้ จะได้มารบกวนผึ้งครับผม ถึงลังแบบก่อนๆที่ผมเคยจ่ายนั้น เปิดไม่ได้ครับผม ถ้าอยากจะ เห็นรังผึ้งก็ต้องเปิดฝาอย่างเดียวครับ คือเจาะฝาขึ้น ถึงนี้ทำแบบใหม่ครับผม ใช่เปิดเปิดข้าง โปรดจะ ดูแลผึ้งง่ายครับ ถ้าช่วงที่ว่าผึ้ง เริ่มมีการแยกรังนี่ เราก็สามารถเปิด แล้วก็ เล่ เล่รถนางพญาครับผมแต่อยู่ใต้ใต้ร่วงครับ ถ้าว่ามีนั่นเราก็สามารถ เด็ดออก ลดการ ใหญ่รังครับผม คือเปิดค้างแบบนี้ครับผม เบาๆครับผม ง่ายผึ้งก็ตื่นครับผม อ่าเห็นไหมครับผม แต่เปิดไฟ โอ้ตุงติ่งจัง น่านูครับผม ถึงนู ทางข่าวครับ โอ้ รังกับไม่พื้อครับผม ถือว่า ถือว่าใหญ่ครับผม อืม ยังไม่สร้างรวงยังไม่สร้างรวงที่ครับเพราะข้าว น่าว่าข้าวจงหรือว่าช่วงเย็นครับผม นี่พอเขย่าลัง นี่อย่ายงงวยงวยงวยกับรัง นี่เราเขย่าลังครับผม ถึงลังแบบนี้อัน นี่ครับผม คือเปิดข้าง ถึงลังแบบนี้เราสามารถจะนี่ครับ ทำความสะอาดพื้นลังได้ง่ายด้วยครับผม ด้านหลังนี่ผมเป็นไม้อัดครับผม <laughs> คือถ้า ถ้าเป็น ช่วงที่ผึ้งก็เริ่ม เริ่มที่จะแยกรังครับเราก็สามารถเปิดแล้วก็ เล่ร่วงได้ครับ ด้านใต้ของร่วงคือจะ ถ้ามีรถนั่งไปยากก็เราก็เก็บออก ง่ายครับผมแบบนี้ คือเราไม่ต้องเปิดขวา ทำให้ผึ้ง ตื่นตัวครับผม จะไม่ไปรบกวนเขาให้มากครับ ด้วยครับผม หยกหยิกจังแสดงว่าตรง ตกความใหม่ตกนี่ครับทันใหม่ครับ หรือว่าพอดีรีบด่วนครับผม เพื่อเป็นการตัดสินของผึ้งครับว่าจะโย ลังนูหรือจะมาลังนี้ครับผม ถึงถ้า ว่า มาลังนี้แล้วเขาไม่พอใจ อาจจะ ไปโยที่อื่นครับผม ก็เลย ผมก็เลยเอามา วางไว้ครับ เพื่อการตัดสินใจของเขาครับผม แต่ก็ สำเร็จครับผม <laughs> ถ้าอยู่แล้วรังถือว่าทำไม ไม่พื้อครับผม ถือว่าถือว่ายังใช้ได้ครับ ตั้งแต่นี้ก็เข้ากัน ผมตอกตะปูยังไม่ไม่แนบสนิทกันครับผม ด้านนี้ สนิทดี แต่หนูมีช่องฮิตเดียวครับผม ไม่เพื่อครับแบบนี้ก็ ถือว่า เก็บได้ดึงเต็มครับผม เป็นผึ้ง ต้นปีครับ ฤดูฤดูกาลแรก ของปีนี้ เป็นรังแรกด้วยครับผม โอ้รังนี้เป็นรังที่สองครับ รังแรกอยู่ ตรงนู้นครับผม คลิปก่อนหน้านี้ครับใช่ใช่ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมไปเล่แต่ว่าสังสีหล่นครับ ถึงลองอยากเล่ยกลังเล่ ก็ขึ้นได้ครับผม ถึงนี้เป็นรังที่สองของฤดูกาลนี้ครับผม โอ้เข้าด้านนี้กัน สองด้าน เข้าได้หมดครับผม <laughs> อ่ะ ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมคลิปผมมาโดยตลอดนะครับผม คอยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ นี่ จัดเจนครับเจนครับ